สวัสดีครับ สวนสมมุ่ง Channel นะครับ ก็วันนี้ก็ผมก็อยู่ในสวนมาเดิมนะครับ แต่เรามาดูลักษณะของ ชมพู่หรือกวารังนะครับ ทับทิมสยาม เนื่องจากผมเองก็ได้ชำไว้นะครับ ไปเจอจากดูฝน ปลายดูฝนมาพบฤดูร้อนนะครับ เลยเกิดอาการว่าต้นมัน ที่ชำไว้นี่ดินมันแห้งนะครับ ดินมันแห้ง พอ ก็คือเนี่ยเกิดกับคือสายพันธุ์ ชมพู่ทับทิมสยามนะครับ เนี่ยมันจะอยู่เป็น ก็ประมาณนี้นะครับ ครับเนี่ยคือมันเกิดการแห้งนะครับ แล้วเราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ เชิญเลยครับเพื่อนๆ กับนี่คือ ชมพู่หรือกวารังทับทิมสยามนะครับ กับเนี่ยก็เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยที่ชำไว้นะครับ ก็มันเกิดสาเหตุจากดินแห้งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าผมจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ ครับนี่คือข้อเสียของ การชำส้มโอทับทิมสยามนะครับช่วงดูแรง กับพอดีนี่ก็เนี่ยผมก็ชำไว้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ แต่เผอิญมันไปทาแรง ก็ไอ้ไรก็ช่วยไม่ได้นะครับ เนี่ยมันก็แห้งพอแห้งปั๊บนี่ เพื่อนๆจะดูนะครับว่ารากของมันนี่มันออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราตัดไปถึงเงินเราพาไปวางแบบนี้ครับ มันตายนะครับ ผมบอกเพื่อนๆเลยว่า มันจะเกิดการตายใบหลวงแล้วก็ต้นก็แห้งไปนะครับ กับเนี่ยก็เป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆดู เนี่ยครับการที่ว่าชำดูฝนแล้วก็มาทาดูแรงนะครับ นี่คือการชำเนี่ยรากของมันก็ออกนะครับ ครับเนี่ย ครับมันจะออกเป็นประมาณเป็นแบบนี้นะครับ นี่เราก็พาไปลงในดินในตุ้งพออีกทีก่อนนะครับ เพื่อเราเอาไปบำรุงนะครับ เนี่ยมันจะอยู่เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือ รากของมันนะครับ เนี่ยผมการันตีเลยครับว่า ไม่ตายนะครับ เนี่ยครับมันจะหลุดออกมาจากที่ชำเลยนะเพราะว่าความแรงนะครับ เนี่ยคือเหตุผล ผมก็ที่ได้ทดลองมานะครับ ผมเองก็ที่แรกก็ผมตัดไปถึงนั้น พาไปตั้งไว้แล้วก็น้ำรด ปรากฏว่า2 วันกับใบแห้ง ตึงใบของสโมกับไอตัว ใบของไอ้ควารังนี่ตับดินพยายามนี่ครับ มันอยู่เหมือนกับว่าใบใต้แบบนี้ครับเราใบมันสีนี้ ซึ่งผมเข้าใจว่ามันปั่นเปลือว่าเลเหน่งๆว่ะ พอไปเลยปั๊บ เอานี่เหมือน มันแห้งไปแล้วนะครับเราก็ไปคูดเลยพอคูดเลยปรากฏว่าที่ลำต้นก็มานะครับ เนี่ยนิ้วไปถึงเจาะเจาะเจาะเลยเอาแห้งนะครับ เนี่ยคือข้อเสียนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆชาวชำ ชมพูภาคใต้บ้านเรานะครับ ก็ให้ด้วยดีนะครับ เนี่ยของผมก็ ไอ้ที่เป็นมีข้อเสียนะครับ เป็นบางส่วน เนี่ยก็ผมมาถ่ายเปิดเพื่อนดูนะครับ ครับนี่บางต้นก็ รากก็หอกเลยนะครับเนี่ย นี่เกิดจากสาเหตุว่าพอจำปั๊บนี่ครับ ดินในทุ่งชำนี่มันแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นเรา ต้องแก้ปัญหานะครับ โดยการเอาไปปัก ในทุ่งพออีกทีก่อนนะครับ พอว่ารากสมบูรณ์แล้วเราจึงพามาลงดินนะครับ เบี้ยเราก็ตัดกิ่งชำมานะครับ เราก็มาเชน้ำมาก่อนนะครับ เนี่ยผมก็เตรียมทั้งไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ผมก็ตัดมาจากต้นเหมือนเดิมนะครับเลยมาเชไว้ก่อนครับเชไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เนี่ยเราก็แช่ไว้ในถังมันนี้สัก1 ชั่วโมงแล้วก็ กับเนี่ยเราก็แช่ไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้มันปรับสมดุลระหว่าง โคนกับต้นนะครับโคนกับลำต้น ให้มันได้ปรับความสมบูรณ์นะครับว่าเดี๋ยวมันก็เราก็พาไปลงทุ่งปั๊บนี่มันจะได้ กินอาหารไปต่อกันเลยนะครับ จากในทุ่งพอครับ ครับเนี่ยก็อยู่เป็นแบบนี้ก็เราก็แช่ไว้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็รากนะครับ เนี่ยรากจะออก ครับนี่ ครับเนี่ย รากออกเราก็แช่ไปตั้งปนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ดินออกแล้วก็ใส่ดินไม่นะครับแช่ไว้ก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ครับนี่ก็ขั้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาน้ำใส่ในดินก่อนนะครับ ให้มันเปียกก่อนนะครับ เนี่ยก็ดินก็อยู่ลักษณะไอ้นี่ที่ผมทำไว้เสร็จแล้วนะครับก็เบิก มีทรายมีขี้พด ใส่หายกับขี้วัว ครับเนี่ยเราก็เตรียมไว้ ชอบน้ำย่างนี่ครับ เดี๋ยวก็น้ำใส่มันจัวก่อนนะครับ ครับนี่เราใส่ขี้พดไปมั่งก็ได้พดซับมั่งก็ได้นะครับเราก็ใส่ลงไป หลายๆอย่างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ ครับเนี่ยเราก็ ใส่ให้พอมาดๆนะครับ เนี่ยกับหญ้าก็ผมก็ใส่นะครับไปทุกอย่างเลย ปัจจุบันที่ไม่ใช้นะครับใส่ไปแบบนี้ครับ เราก็เอาทุ่งไว้นะครับ นี่ผมก็เตรียมทุ่งพอไว้นะ ไอ้ทุ่งมันถ้ายาวก็เราก็ตัดออกนะครับ เนี่ยเราก็ใส่เลย เราก็ใส่ไม่ต้องให้แน่นมากนะครับ ก็พอประมาณนะครับ เนี่ยนะไอ้นี่อันที่ผมเอาแช่น้ำไว้จาก ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับจากเอามาจากต้นเมื่อเดียวนะครับ ก็ผมแช่น้ำไว้ครึ่งชั่วโมง ให้โคนมันเปียกนะครับเนี่ยครับ เนี่ยเพื่อนๆจะดูว่า ครับเนี่ยครับคือราก ครับนี่คือรากของมันนะครับนี่อยู่แบบนี้เราก็เอามาใช้เลยนะครับ เรามาใช้ นี่คือต้องให้ได้ครึ่งชั่วโมงนะครับพอให้ขูดนี่มัน กับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าโคนของมันนี่ครับนี่คือจะเปียกนะครับนี่ครึ่งชั่วโมง กับเราก็เอาใส่ในถุง เราก็ใส่ไปในถุงนะครับ ไม่ใส่ลงไปจากดินที่ว่าเราเตรียมไว้นี่ครับประมาณ2 นิ้วนะครับอย่าใส่ไปลึกนะครับ ใส่ไปประมาณ2 นิ้วนะครับ ครับนี่จะอยู่เป็น ก็ ประมาณนี้นะครับนี่จะอยู่เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเมื่อเราใช้ทุ่งแล้วเราก็ หาไม้มา ค้ำอย่าให้ต้นมันแกว่งไปแกว่งมานะครับเพราะว่าถ้าว่าลำต้นของมันนี่ แกว่งไปแกว่งมานี่ครับ มันจะรากมันจะไม่ยึดกับดินนะครับ กับเนี่ยเดี๋ยวผมก็เอาไม้ปัก ครับเนี่ยผมก็ ใช้ไม้ปักไปเลยนะครับหลาบไว้แข้งเลยนะครับ หลาบไว้ลำต้นแข้งเลยครับ ก็เราก็เชือก ดึงไว้นะ ครับเนี่ยก็อยู่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็ทิ้งไว้เลยนะครับประมาณอีก10 วันนะครับ เราก็มาดูอีกครั้งก่อนนะครับเราก็พยายามดูแลสักนิดนะครับ ครับ นี่ก็คือการที่ว่า ผมได้ตัดกิ่งพันธุ์ ชมพูหรือควารังนะครับทับทิมสยาม เนื่องจากสาเหตุจาก ที่ว่าผมไปชำซึ่งป่าเอิญไปเจอแรงนะครับ รากออกแต่ว่าในทุ่งพอชำมันแห้งนะครับ ผมเลยเอามาทดลองวิธีไม่ เอามาทำแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆดู แต่ก็ผมก็ข้อการันตีนะครับว่าขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะผมก็ได้5 วิธีมาไล่วิธีแล้ว ผลที่ออกมาก็คือวิธีนี้ดีกว่าเพื่อนนะครับ แล้วเราก็ วายพันนี้นะครับ ครับนี่คือเนี่ยผมก็นี่คือตอนนี้ตลอดนะครับนี่จะเห็นว่าตอนอื่นก็ผมก็เดี๋ยวก็ทำต่อนะครับ ครับเนี่ยมันก็รัก เพื่อนดูนะครับ เนี่ยมันรักเอาไว้มันนี้นะครับนี่คือใจจากดินเองนะครับ เนี่ยเราก็แช่ไว้นะครับ ครับนี่ครับ การสำหรับการที่ว่าผมเอา ต้นชมพู่มาใส่ถุงแบบนี้นะครับ เป็นให้บ้างเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ไม่ว่าเป็นผืนได้นะครับเราก็ทำได้นะครับเมื่อเราไป จากฤดูฝนแล้วไปถึง ฝนทิ้งช่วงแรงนะครับ เลยเกิดอุปสรรค ในจุดที่ว่าเราพอช้ำมัน ดินมันแห้งนะครับในทุ่งพอช้ำ ครับ เราก็ต้องแก้ปัญหาแบบนี้นะครับ ครับเป็นไงสำหรับคลิปนี้ครับผมขอลาไปก่อนนะครับ จากสวน สมมุ่ง Channel นะครับ ผมขอฝาก ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้สวน สมมุ่งด้วยนะครับ ผมลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ